อู้คุณผู้ชมครับนี่เพื่อนผมเองครับ มันชื่อว่าไอ้ปอกกับไอ้ยกนะครับ มันสองตัวนี้นะครับ มันนั้นไม่มีไม้นะครับ มันจนนะเออ มันจน เออ <laughs> มันจนนะครับ ซึ่งผู้ผมผู้คนเดียวที่ว่าคุณเห็นผมผู้คนเดียวนี่ผมพูดกับเพื่อนครับแต่คุณจะไม่ได้ยินเสียงแน่นอน คุณจะไม่ได้เสียงเพื่อนของผมเป็นอันขาดเออ อือ เอ้ยไอ้เบาเอ็งพูดได้ไอ้หยกเอ็งก็พูดได้แล้วเว้ยแต่แค่คนดูมันจะไม่เสียงเองแค่นั้นเอง ไม่ต้องเงียบแบบเป็นคนไปขนาดนั้นก็ได้ มันเหลี่ยมผม อืมเหลี่ยมแบบนี้ <laughs> น่าเบื่อจัดเลยด้วย <laughs> อืมไปเลยไก่กาก easy easy ดุดดุดอืม แบบภาษาวัยรุ่นเคดีเออเฮ้ยอืมแย่งถังขยะ นี่มันวัยรุ่นแย่งถังขยะนี่หว่า ไอโยไอเบามันมีมุกเกนไม่เห็นใช้มุกเกนเลยวะมุกเกนรอบตัวมึงอะไม่ใช่เออใช้แบบสิ้นเปลือง อืม อ่าโอเคได้ได้ได้ คุณดูครับเพื่อนผมมันเขาบอกมาว่าอยากให้ผมนะพูดคำนี้นะครับ ว่าเดี๋ยวเขาจะสอนคนคอมโบตึงๆให้พวกคุณผู้ชมดูนะครับ ใครอยาก เดี๋ยวผมจะให้เขาแสดงเลยอายกแสดง เดี๋ยวผมจะมาเป็นคนดูนะครับ เออ อืมเฮ้ย <laughs> อะไรก็ใช้กับไอ้เบ้าไงก็ใช้กับไอ้เบ้าอะ เมื่อกี้ครับคนคือคุณหยกนะครับเขาแบบ เขาตีผิดนะครับเขาเผลอไปตีบอลนะครับความจริงแล้วผมเขาต้องตีเพื่อนคนนี้อีกคนนะครับ เดี๋ยวคุณหยกเขาบอกเขาจะแก้ตัวใหม่นะครับโอเคเริ่มได้ ไม่ต้องยืนนิ่งครับสู้แบบจริงจังเลยแบบเขาจะได้ตื่นเต้นกันบ้างรายการเราก็น่าเบื่อพอเลยอะ <laughs> อย่างน้อยก็ยังดีเขาไม่ได้เสียงตัวเองไม่งั้นนี่ก็ซิปกูเหลืองตึงๆแน่ๆนะครับการต่อสู้มันจะน่าเบื่อโศกังขนาดไหนก็เรื่องของพวก น่าเบื่อก็ขึ้นกับพวกเขาแล้วครับเพราะพวกเขานั้นคนออกท่าทางลีลา อืมเราต้องเพิ่มความตื่นเต้นซะหน่อย <laughs> ต้องเพิ่มความตื่นเต้นซะหน่อยอืม <laughs> ต้องเพิ่มความ ต้องเพิ่ม ต้องเพิ่มความตื่นเต้นซะหน่อย <laughs> เพิ่มความตื่นเต้น อย่าเข้ามาไอ้กากเอ้ยอืมเออเอาไม่โดน อุ้ยมองหน้าเรื่องอืม ยังไงเห็นกูแล้วกลัวเลยดิกลัวเลยดิเออกลัวเลยดิ เออกลัวเลยดิกลัวเลยดิ ไอ้เบ้าจึ๊กด้วย เยอะเลย เอออย่างเดียวก็ยังดีที่คลิปคนดูเขาไม่ได้ยินเสียงตัวเองเว้ยไม่งั้นก็คลิปขั้นเหลืองแน่ เพราะคำแต่ละคำที่ตัวเองพูดนี่มันแบบ สุดยอดทางคำด่าทั้งนั้นคำหยาบทั้งนั้นเลยโอ้โหเดี๋ยวคอมโบตึงๆแล้วกู อืมไปจ้ะ อืม โอ้โหเฮ้ยเออเออ ไม่ตายได้ไงวะ เออ โอ้โห อืมบอกช้ำทั้งร่างกายแล้วห้องก็หัวแตกในเวลาเดียวกัน เออมาโดนตูเนี่ยแหละ โอ้ยโอ้ย คนดูเดี๋ยวเขาจะได้เห็นค่าในแบบเวอร์ชันแบบโชว์อนาถโชว์โง่ให้คนดูรัวๆเลยนะเนี่ย ไม่ให้กูโชว์เก่งๆมากเลยอะแบบคนดูว่าไม่เห็นแบบกูโชว์กากรัวๆเลยนะเว้ย อืมอย่างนี้ต้องมาฟาร์มเลย แกโดนกูตื่นแน่ ไม่เลยโชว์ตึงอืม ไม่มีของคอมโบ เอาจริงนะหยกไหนคอมโบที่เองบอกวะ คือจะบอกว่าคือคอมโบได้เมื่อคนศัตรูคนคมโคตับลื่นว่างั้น เฮ้อ อืมเดี๋ยวก็ย่ำกระหม่องไอ้ยิง โอเคครับคุณผู้ชมครับเพื่อนผมก็คือแบบ เขานั้นมีปัญหาเรื่องเครื่องคนที่มันเขาใส่เบาอยู่นี่ไงเพื่อนผมที่เขาใส่หูแมวครับเขามีปัญหาเรื่องโทรศัพท์เขานั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ทำให้เราจะเห็นว่าเขาแหลกๆหน่อยนิดนึง <laughs> นิดนึงอะนะ โอ้โดนลอยอีกแล้ว เดี๋ยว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 ถ้าลอยอีกรอบเดี๋ยวข้าเดี๋ยวข้าคงจะลอยได้ขึ้นสวรรค์แน่นอนจะตายแล้ว อืม ไม่โดนได้ไงวะเหลี่ยมเกิลโดนเออ เหลี่ยมโตอะเออ ได้ตกนรกแค่แล้วกู อืมขออภัยให้อย่าอย่าขอให้คลิปนี้ติดเหลืองด้วยเถอะสาธุ ติดเหลืองนะจะจบ เอ้ยถ้าคลิปนี้ติดเหลืองอัดใหม่เอาไหม เปล่าเองคุยกับข้ามาก็ได้นะเว้ยข้าจะได้แบบ มีแบบไอเดียไว้พูดกับคนดูไง ไม่คุยเลยเดี๋ยวก็ว้าวุ่นนะ โอ้โหย โอ้โหไอ้เอ็งพูดดีๆหน่อยก็ได้วะ อะไรก็ได้ที่มันสนุกสนุกอะนี่กูแบบ ให้ข้าแบบพูดไว้กับให้แบบถึงเขาจะไม่ได้ยินเองแต่ข้าก็พูดแทนก็ได้บอกวะ เออ เออใช่เนาะ <laughs> คลิปกูติดเหลืองแน่เลยตาย แก ยังประมง เออใช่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 เขาพูดถูกพูดถูกทำไรแกอืมไอ้แมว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 เราตามไม่สนิท โอ้ยอะไรมันโดนกูวะ เฮ้ยแก แกยกไอ้ยกกูตากู ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืมเบี้ยงเบี้ยงยังยังเอาพลังหมดยัง ยังเอ้ย เอออย่างน้อยก็ได้ใช้ skill แล้วว่า เออเออใช่ใช่ใช่เออเราก็อาจจะเป็นตัวรองกระสอบทรายอวกาศอะ โอ้มันเออให้คนดูเขาแบบลุ้นมั่งดิ เดี๋ยวไอ้คนดูเขาลุ้นมั่งแบบว่าเยียเยียเบาเพื่อนตลอดเลยหรือชนะอย่างเงี้ยเออไม่ใช่แบบเชียร์หยกก็จะเชียร์หยกมันคำแบบชนะยังไงก็ชนะการันตีแน่นอนไม่เอางั้นดิ ไอ้แบบอืมคนดูเขาแบบดูแล้วก็รู้แล้วว่าโอ้ยไงไอ้ไอ้นี่ไอ้ไอ้โล้นๆนี่ก็ชนะแน่นอนการันตีแน่นอนการันตีเลยอะ เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยคุณบอลเขาเก่งเกินอะเออเขาเดินมาด้านหลังครับโดยที่หยกไม่เห็นอะตาบอดเลย เออ ลอย เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรทำอะไรโอ้กระจอกดำกับ เฮ้ยรอดรอดอะเออ เออ อียังกำมองเออ อะไรวะ ได้เอ้ยไม่ใช่ข้าดิเล่งทำไมเล่งกรรมการเอ้ยเฮ้ยเออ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  อยู่ดีมีหินลอยฟ้ามาเข้าหน้านะ เฮ้ย มีคนแปลกหน้ามาอีกแล้ว <laughs> วัยรุ่น Free Fire <laughs> โอ้โอ้ตัดภาพมาโอ้ดูกับโบครับผมต้องเข้าแอปจริงๆครับมีคนเข้ามาโอเคคนดูกับโบ โอ้อะไรวะน่ะ อยู่ดีๆก็มีสิ่งมีชีวิตสิ่ง เออโอเคเจ้าในฐานะที่ผมนั้นเป็นผู้อัดคลิปผมอนุญาต เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ผมบอกอนุญาตคือแล้ว คนดูครับ เริ่มแล้ว คนดูเขาได้ยินอยู่แล้วนะ ลงคลิปห้าจะลงสูงสุดได้ประมาณ 10 นาที35 วิ10 นาทีสาม สิบ13 นาทีกับอีก50 วิอะเออนั่นแหละ <laughs> ก็ <laughs> การันตีเลยอะ ก็ดูครับเมื่อกี้คุณหยกครับเขาพูดว่ายังไงคนดูก็เชียร์เขาแน่นอนนะครับเขามั่นใจมากเลยอะ อย่างนี้ เขามั่นใจมากอย่างเงี้ย ผมต้องสกัดดาวรุ่งเขาหน่อยแล้วไม่ให้คอมโบมันเยอะเกินไปอืม สู้ๆสู้ๆโยโยใครใครชอบแมวคนนี้นะครับเชียร์เชียร์เลยเชียร์เลยเออเออ อะมาดูครับเขาคุณแมวเขาบอกผมมาว่าเขาอยากขอโอกาสอีกรอบนะครับ เพื่อเขาจะให้คนดูพี่ได้เห็นพลังที่แท้จริงของเขานะครับ มาเริ่มได้หนึ่งสองสาม go เออเขาเข้าไปแล้วเฮ้ยไอ้หลบระเบิดได้ง่ายๆ <laughs> นี่เอาเขาเข้าไปไม่คิดตัวกัน อืมอืมเอาวาร์ปเออเขาเก่งเลยเขาเก่ง เดี๋ยวมันก็วาร์ปผิวเกินอะเอานะไอ้ไอ้เบามันเป็นโซนิกใช่ป่ะแต่โซนิกทำไมมันเคลื่อนเคลื่อนที่ช้ากว่าวะ เออเป็นนินจานะเว้ยเองเป็นนินจานะเว้ยไอ้นี่ยังเป็นแค่ไอ้นี่เองซาตามะเว้ยเคลื่อนที่ช้านะเว้ย เออเออเขาครับเมื่อกี้ผมเหมือนเห็นไอ้หยกเขาเขาบิดนิ้วตัวเองอะครับเขาอาจจะเอาจริงแล้วก็ได้ แบบเป็นไพ่ตายอะเออเขาอาจจะเป็นไพ่ตายเลยครับเออนั่นไงกูว่าแล้ว เอ้ยคนดูครับเคลียร์เลยครับเอาใครครับเอาใครครับเอาเคลียร์เลย เออโอเค 2-0โอเคครับคนดูเราขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ ไม่คลิปมันจะตันแล้ว เดี๋ยวอัดคลิปไม่ได้นะเว้ย เดี๋ยวลงคลิปไม่ได้เว้ยคลิปมันลงได้แค่13 นาทีกับอีก50 วิไม่งั้นถ้ามันลงเกินมันจะลงไม่ได้ เออใช่ใช่ใช่โอ้ดูครับเดี๋ยวรอตอนที่สองนะครับ โอเค เบาเบามาเดี๋ยวพูดอะไรพูดอะไรคนดูหน่อยเดี๋ยวข้าจะพูดเองเดี๋ยวพูดอะไรก็ได้เดี๋ยวข้าจะพูดให้ โอเคครับเบาคุณเบาบอกว่าเดี๋ยวเขาครั้งหน้าเขาจะใช้โยกนะครับ แบบชนะแบบไม่เห็นปุ่นเลยอะเออเดี๋ยวติดตามกัน EP 2จบคลิปเพียงเท่านี้